สวัสดีครับ ผมนายกิตติคุณ แสงพรูสิน รหัสนักศึกษา หนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ห้าสองแปดขีดสาม นะครับ จะมาทำข้อสอบปลายภาคข้อที่ สี่ นะครับ เขียน เอส คิว แอล แสดงรายชื่อ type วิดีโอใดที่มีจำนวนรายได้รวม จากการเช่าน้อยที่สุดนะครับ จะทำคล้ายๆกับข้อ สอง นะครับ แต่ว่าจะตรงข้ามกันนะครับ ข้อ สอง เป็น max ข้อ สาม เอ้ยข้อ สี่ เป็น min นะครับ เลยมาดูที่ตารางนะครับ ก็คือโจทย์ต้องการว่า type เรื่องไหนนะครับ ตรงนี้ type เรื่องไหน ที่ทำเงินได้น้อยที่สุดนะครับ โดยที่เราก็ต้องอิงกับตารางการเช่าด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะบอกว่าเรื่องไหนโดนเช่าไปเท่าไหร่บ้างนะครับ แล้วก็มันเชื่อมกับตารางนี้ แล้วก็สามารถมาคำนวณทำให้สามารถมาคำนวณ type ได้นะครับว่า type ไหนที่ทำเงินได้น้อยที่สุดนะครับ เราจะมาเริ่มเลยนะครับ ล็อกอินเลยนะครับ โดยเราจะเริ่มจากการ select นะครับ โจทย์อยากรู้ type นะครับ ที่ทำเงินได้น้อยที่สุด แล้วก็ใส่ type ไปนะครับ เพราะว่าโจทย์อยากรู้ type แล้วก็ from นะครับ ตารางที่เราจะนำมาใช้นะครับ มี rental กับ video นะครับ เพราะว่าโจทย์ต้องการรู้แค่ type นะครับว่า type ไหน เราก็ใส่ไปนะครับ ตาราง rental นะครับ เฮ้ย ตาราง rental นะครับ ให้ตัวย่อเป็น R เล็กนะครับ แล้วก็ตารางวิดีโอนะครับ ให้ตัวย่อให้ตัวย่อเป็น V นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะสองตารางนี้นะครับ เชื่อมกันด้วย foreign key กับ primary key นะครับ ก็ใส่นะครับ ตาราง rental นะครับ จะเชื่อมด้วย video number นะครับ เชื่อมกับ video num นะครับ ก็เป็น video number นะครับ เท่ากับ ตารางวิดีโอนะครับ เป็น video num นะครับ หลังจากนั้นนะครับ จะจัด group by นะครับ ให้ type นะครับ type มีชื่อเล่นแล้วนะครับ ก็ใส่ชื่อเล่นไปนะครับ จากตารางที่มันอยู่ขออภัยครับ ต้องเป็นตารางวิดีโอ อันนี้ก็เช่นกันครับ Group by หลังจากนั้นนะครับเราจะสร้างเงื่อนไขนะครับ ก็คือเป็นค่า sum นะครับ เราจะให้คิดค่า sum แยกเป็นแต่ละ type นะครับ ว่า type ไหนทำเงินได้เท่าไหร่ type ไหนทำเงินได้เท่าไหร่ โดยที่จะแยกกันนะครับ ดราม่าทำได้เท่าไหร่ horror ทำได้เท่าไหร่ sci-fi comedy ทำได้เท่าไหร่นะครับ โดยการใช้ sum นะครับ เป็นผลรวมนะครับของ price ที่อยู่ในตารางนี่ครับ price อยู่ในตารางวิดีโอนะครับ ก็เป็น price หลังจากนั้นนะครับ เราจะใช้ subquery นะครับมาเปรียบเทียบค่าที่ต่ำที่สุดนะครับ ที่ค่าที่ต่ำที่สุดของ sum ของที่คำนวณออกมานะครับ ก็ใช้คำสั่ง select นะครับ select แล้วก็ min นะครับ ค่าที่ต่ำที่สุด ตรงนี้เว้นไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ from ใน from นะครับ เราจะสร้าง เราจะคำนวณค่า sum นะครับ ก็คือคำนวณค่า sum ใน from นะครับ แล้วก็เอาค่า sum ที่ได้นะครับ ไปเปรียบเทียบกับค่า min ว่าอันไหนน้อยที่สุด แล้วค่า sum ที่คำนวณในนี้นะครับ มันจะคำนวณออกมาทุกตัวนะครับ แยก type ไปกัน ถ้า type ไหนคำนวณได้เท่ากับ min นะครับ แปลว่า type นั้นคือ type ที่ทำเงินได้น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง select นะครับ select เราจะใช้เป็นให้มันเป็น video number นะครับ เพราะว่าให้ video number อย่างเช่น เป็นเรื่องนะครับ video number นี้ทำเงินได้เท่าไหร่ video number นี้ทำได้เท่าไหร่นะครับ ก็คือการเช่าว่าเรื่องนั้นๆมันมีคนเช่าไปเท่าไหร่นะครับ ซ้ำกันเท่าไหร่หรือเปล่าหรืออะไรยังไง ก็เป็น video number นะครับ แล้วก็ค่า sum นะครับ ที่คำนวณก็คือ เป็นค่า sum ของเงินนะครับ ที่คำนวณออกมาได้ว่าทำเงินได้เท่าไหร่นะครับ ของแต่ละ video number นั้นๆนะครับ ก็เป็น price แล้วก็จะตั้งชื่อเล่นว่า total video นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้คำสั่ง from นะครับ ตารางที่เราใช้นะครับ คือเราจะคำนวณคล้ายๆข้างบนเลยนะครับ เราก็จะใช้มันข้างบน from ก็จะเป็นมาจาก rental นะครับ ให้ตัวย่อเป็น อาร์ สอง นะครับ แล้วก็วิดีโอ ตัวย่อเป็น วี สอง นะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ หลังจากเสร็จแล้วเราจะใช้คำสั่ง where นะครับ เพราะว่าเราจะคำนวณจากสองตารางนี้ครับ ที่มันเชื่อมกัน ก็เป็น where เหมือนข้างบนเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็น อาร์ สอง แล้วก็เป็น video number เท่ากับ วี สอง นะครับ จากตารางวิดีโอนะครับ เป็น video num นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะ group by นะครับ group by เราจะจัดกลุ่มของ video number นะครับ เพื่อให้มันแสดงเป็นวิดีโอ แล้วก็เป็นเงินที่มันทำได้นะครับ อันนี้มีชื่อย่อแล้วนะครับ มาจากตารางของ rental นะครับ ก็เป็น อาร์ สอง อันนี้ก็เป็น อาร์ สอง เหมือนกันนะครับ คือค่าที่ในนี้นะครับ คำนวณค่า sum ออกมาของทุกตัวนะครับ แยกกัน คือ video number นี้ทำเงินได้เท่านี้ video number นี้ทำเงินได้เท่านี้ video number นี้ทำเงินได้เท่านี้ แล้วมันจะนำค่าที่คำนวณได้นะครับ total video นะครับ total video มาคิดค่า sum ที่น้อยที่สุดที่มันคิดได้ในนี้นะครับ แล้วจะเอาไปเปรียบเทียบกับค่า sum ที่คิดได้ในนี้นะครับ ถ้าเกิดอันไหนเท่ากัน แปลว่าอันนั้นคือค่าที่น้อยที่สุดนะครับ ลืมใส่อันนี้นะครับ price อยู่ในตารางวิดีโอนะครับ อันนี้เขียนผิดนะครับ ต้องเป็น price นี่นะครับ ค่าที่ออกมาได้คือ error นะครับ ก็คือวิดีโอที่ทำเงินได้น้อยที่สุดนะครับ แนว type ก็คือ error นะครับ ข้อสี่ก็เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ